สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะ วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์นะครับชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่า Survivalcraft นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ก่อนๆเป็นมินิเกมนะครับ แล้วก็ได้ถูกเปลี่ยนมาเป็น Survivalcraft นะครับก็ผมก็ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็คนในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ เยอะพอสมควรนะ เราจะมารีวิว <coughs> จะมาพาทัวร์นะครับ <coughs> โอ้ยไม่สบาย เราจะมาพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์นี้ครับว่ามันมีอะไรบ้าง มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก <coughs> มันก็มีแค่เนี้ย ให้เราไปสร้างอะไรอ่ะ สร้างได้ตามใจชอบนะครับ นี่ spawn ก็ ใครเป็นคนทำก็ไม่รู้นะทำไปได้ยังไงโอ้ เซิร์ฟเวอร์นี้มันก็ไม่มีอะไรมาก แต่มันก็ lag ๆหน่อยครับ ผมเล่นนี่ก็ lag มัน เซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่มีอะไร ให้เราสร้างอะไรเล่นๆ เอาชีวิตรอดอะไรนะครับ ก็ เซิร์ฟเวอร์อันนี้ลิงก์ก็ ไม่ลิงก์เซิร์ฟเวอร์ รหัสเซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดแชร์ <laughs> ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย คนเยอะปะวะเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้ อยากรู้จังใครเป็นคนทำ spawn วะเนี่ย